เราจะมาทำเมนูเกี๊ยวทอดไส้ลาบหมู โอ้ยเฟิร์นอย่ากินเลอะเทอะดิ
รู้เลยนะคะว่าใครโดนแกล้งเยอะที่สุด
สวัสดีครับผมผมกอล์ฟฟี่ เพลินพุงครับมึงมาทำไมเนี่ย
มุมมาร์คเพลิน
เฮ้ยอะไรเพลินอะไร
เฉย
อ่าเพลินเฉยๆวันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำเมนูเกี๊ยวทอดไส้ลาบหมูเคยกินปะเออกูก็ไม่เคยกิน
ๆอืม แล้วแล้วพี่ทำเป็นใช่ไหม
อ่าไม่เคยทำด้วย
อ่า
อ่าโอเคสบายใจกูละอ้าวปกติเกี๊ยวทอดหน้าโรงเรียนเนี่ยมันจะมีแต่แบบไส้หมูวิญญาณหมูดีกว่าแต่วันนี้เราเปลี่ยนข้างในให้เป็นไส้ลาบหมูเคยกินปะ
อ่า ไม่เคย
เออกูก็ไม่เคยเอ๊ะเหมือนเล่นไปแล้ว อ่ะมามามาดูวัตถุดิบกันเราจะมีหมูบดผมจะใช้ครึ่งกิโลหมูบดครึ่งกิโลแล้วก็ผักที่เราจะต้องใส่ผักชีฝรั่งแล้วก็มะกรูดซอยเพิ่มความหอมของตัวลาบหมูแล้วเรามีใบมะกรูดเดี๋ยวเรามาตกแต่งนี่แล้วก็ข้าวคั่วกับพริกป่นเพิ่มความจัดจ้านอ่ะแล้วก็อันนี้คือ
มนุษย์
มนุษย์สองลูกถุยมะนาวสองลูกแหมมุกเคิร์มซะด้วยประมาณนี้แล้วเราก็จะมีเจียวกรอบ
เกี๊ยว
อ่าถ้าถ้าทำไมแกก็เขินหน่อยเลยเอ
พาเลยตอนเมื่อกี้
ออ่ะแล้วก็จะกินคู่กับน้ำจิ้มไก่
น้ำจิ้มไก่
อ่าโอเคมาเรามาเริ่มกันเลยก่อนที่แสงมันจะหมดวันนี้นึกคึกอยากทำบนดาดฟ้าก่อนอื่นเราต้องปรุงตัวหมูก่อนอันดับแรกทำอะไรครับผมใส่พริกป่นลงไปอันนี้ประมาณหนึ่งส่วนสามของถ้วยจุ่มบุ๋ยลงไปเผ็ดไหมชอบกินเผ็ดไหม
ใช่ ไม่ทันแล้วมันหมด
<laughs>
มาถามตอนใส่ไปแล้ว
มันไม่ทัน
อ่ะใส่ข้าวคั่ว
ว่า
ไม่รสชาติต้องจัดจ้านหน่อยผักที่เราเตรียมเอาไว้ก็จะมีผักชีฝรั่งกับมะกรูดที่เราซอยใส่ลงไป
อันนี้ถือว่าเป็นเมนูทำง่ายเลยใช่ไหมหรือว่า
ทำง่ายทำง่ายทำง่ายสบายเฮ้ยแกงกันนะเบาๆหน่อยเฮ้ยเฮ้ยอ่ะแล้วก็มะนาวมะนาวเรายังไม่หั่นเราก็ใช้โต๊ะหั่นไปเลย
ไม่ต้องมีเสียงใช่ไหม
ไม่ต้องมีเขียงเราไม่เน้นใช้เขียง
บีบเลยใช่ป่ะ
บีบเลยบีบเลยเราจะใช้ทั้งหมดสองลูกครึ่งเรามีแค่สองลูกนี่หว่าเฮ้ยเราเอาเม็ดปะมะนาวส่วนใหญ่ใช้เม็ดปะ
ไม่เป็นไรครับ
เราต้องรีบทำก่อนที่แสงจะหมดเดี๋ยวน้องๆเขาจะเลิกเรียนแล้วอันนี้เป็นเมนูหน้าโรงเรียนแล้วกันเกี๊ยวทอดหน้าโรงเรียนอุ้ย โรงเรียนโรงเรียนไหนก็ไม่รู้แหละ เฮ้ยจริงเหรอเฮ้ยแล้วก็บีบต่อจิบหายเอ้ยยัง อ่าบีบบีบบีบจนมันบีบอุ้ยอุ้ยเบาๆพนมอ่า
นิวไหมครับเมนูนี้
เมนูนี้ทำง่ายทำเร็วถ้าทำได้ให้ล้านหนึ่งอะไรเนี่ยตอนนี้เราทำการขยำทุกอย่างให้เข้ากันครับผมให้เครื่องปรุงต่างๆที่เราปรุงไปเนี่ยเข้ากันหูดูสีพริกดิงาเดี๋ยวพอเรารวมกันทั้งหมดแล้วมันก็จะเริ่มนัวแล้วพริกอันนี้ไม่เผ็ดมันเป็นพริกขี้หนูสวนธรรมดาไม่เผ็ดไม่มีใครแก้ด้วยว่าพริกขี้หนูมันเผ็ดว่าเล่น
ไม่รู้ผมไม่รู้
เล่นเล่นมุกแบบเฉพาะทางเล่นมุกแบบว่าคนทำอาหารอันนี้มันเป็นพริกธรรมดาพริกขี้หนูมันจะเผ็ดเข้าใจไหมไปวิดพื้นสิบที
อะไรวะเนี่ย
อยู่ก็ระบบทหาร
อ่ะตอนนี้เราก็ทำการคลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากันในระหว่างนี้เราเปิดไฟรอเลยไหมอ่ะนี่พอเข้ากันแล้วมันจะเป็นอย่างนี้จริงๆถ้าเรามาปั้นแล้วทำเลยก็จะเป็นลาบหมูทอดนี่เฮ้ยลองชิมดูก่อนไหมว่ารสชาติได้ยัง อ่ะต่อไปเราใส่น้ำปูสักเล็กน้อย
น้ำปลา
ใส่เล็กน้อยอย่าใส่มากเดี๋ยวมันจะหวาน
เดี๋ยวมันจะเค็ม
อ่าโอเค
เอาว่าไป
ปกติเหงาปกติเหงาถ่ายคนเดียวโอเคผมว่าคิดว่าได้แล้ว
แล้วทำไงต่อครับต่อไป
ห่อเจียวเริ่มห่อเจียวครับผม
เกี๊ยว
โอเคเกี๊ยวมือล้างหรือยังไปล้างก่อนไปไปล้างด้วย โอเคหลังจากเราไปล้างมือมาแล้วครับผมเราก็จะไม่รู้ใส่ถุงมือทำไมในเมื่อครั้งนี้ก็ไม่ได้ใส่
ใช่นั่นน่ะสิ
อันนี้ไปขโมยช่างสักมาแถวบ้านเราทำการห่อเกี๊ยวเราอยากได้วิญญาณหมูหรืออยากได้แบบฉ่ำๆข้อควรระวังในการฉ่ำเนี่ยคือระวังหมูมันจะไม่สุกและเกี๊ยวมันจะไหม้ก่อนนิดเดียวพอนี่เยอะเกินไปอ่าประมาณประมาณของมาร์กเนี่ยแล้วแต่รูปแบบว่าชอบแบบไหน
งั้นเอาแบบ จริงๆก็ประมาณของมาร์กนะพี่
ได้สบายอ่ะเราทำการแตะแตะแตะน้ำแตะน้ำเพื่อปิดรูมันแล้วเราก็บี้บี้ให้มันเป็นอย่างนี้อ่ะ
ครับ สามเหลี่ยม
ใช่ให้เป็นสามเหลี่ยมแล้วแต่บางคนกินแบบสี่เหลี่ยมก็ได้
กินได้เหมือนกัน
หน้าโรงเรียนผมมีแบบสี่เหลี่ยมขายเดี๋ยวทำให้ดูเออสี่เหลี่ยมโง่ๆเลยเหมือนผมไม่แน่ใจว่าเขาขี้เกียจหรือเปล่าคือเขาหั่นอย่างนี้เลยสี่เหลี่ยมจึ๊บจบ นี่อย่างนี้ จบจบไปทำบางๆสี่เหลี่ยมบ้างสามเหลี่ยมบ้างแล้วเดี๋ยวเรามาดูกันครับผม โอเคหลังจากที่เรานั่งห่อเกี๊ยวกันตอนนี้มีคนเต้นแอโรบิก ไงไม่รู้ได้ยินเสียงหรือเปล่าเราทำการเทน้ำมันลงไป อย่าไปใช้เยอะเพราะว่าอะไรรู้ไหมมันเปลือง
คนเดียวเลยว่า
มึงไม่ตบกับกูเลยเยอะ
ไม่เหลืออะไรให้เล่นเลย
มันเปลืองมันเปลืองพูดจริงเราทำการใช้ไฟไฟแรงก่อนในช่วงแรกแล้วค่อยใช้ไฟอ่อนอ่าเดี๋ยวคนเขาไปมึงไปเปรียบเทียบกับไอเนหรอกเขาโหวตเขาชอบไอเนเขาคอมเมนต์มาเอ้ยเอาน้องฝึกงานคนนี้มาหน่อยอะไรโบ๊ะบะดีเออมึงโดนแล้วมึงโดนคอมเมนต์ด่าได้นะครับผม
อ่าแล้วไฟอ่อน เปลี่ยน
เราจะทอดใบมะกรูดก่อนเอาไว้ตกแต่งทอดให้มันหอมๆน้ำมันเราจะมีกลิ่นหอม
อ๋อ อ๋อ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 
นะคือใช่นี่คือรู้
รู้ดูคนอื่นมาไง
อ่ะไม่ดูกูเหรอ
ไม่ดูอ๋อที่ก๊อปคนอื่นมา
ไม่ได้ก๊อปเลยแค่ไปดูช่องนุชถวยอะไรเนี่ยนะเราเห็นว่าปกติเกี๊ยวทอดหน้าโรงเรียนมันก็จะเป็นแค่วิญญาณหมูวันนี้เราเอามา adapt เป็นแบบไส้ที่มันเป็นลาบหมูอยู่ในเกี๊ยว
แต่ผมไม่เคยกินนะแบบเอาจริง
เออเอาจริงกูเคยกินแค่ครั้งเดียวแล้วกูดูเฮ้ยมันเจ๋งดีว่ะเราก็เลยแบบลองมา adapt ดูไม่ไม่จริงร้อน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 
ผมว่าปริมาณน้ำมันมันเยอะไปหน่อย
อ่าไม่เป็นไรเพราะเดี๋ยวเราท่องทอดให้มันท่วมๆกลับทีเดียวได้ได้แล้วได้แล้วไปแล้วลงไปจะซึมเลยนะ
อ่าซึมแน่แหละ
นี่มามามา
มาช้าแต่มานะ
อ่า เราลงไปเราทอดเอาหอมๆก่อนใบมะกรูดมันทอดนิดเดียว
เอาจริงแค่มะกินแค่มะกรูดก็ได้แล้วเนี่ย
เออเออทอดเอาความหอม
ผมว่ากลิ่นมันจะเข้าไปซึมที่น้ำมันด้วยปะ
ใช่มันจะอยู่ในน้ำมันด้วยนี่ไงเรามะกรูดระเบิดเหมือนหมูเลยทอดให้กรอบๆมะกรูดมันมีน้ำอยู่ครับผมเป็นน้ำมันของมะกรูดแสงเป็นไงทางบ้านชอบแสงแบบกลางคืนแล้วมีดาวไหมมีไหมไม่มีเนาะ
ไม่มี
อุ้ยแต่แสงสวยนะเฮ้ย
เห็นเหรอวะ
เป็นทไวไลท์นิดๆอ่ะ
เดี๋ยวเด้อกูขอเป็นจาขอบกูขอเป็นจาขอบ
ทำไมทำไมไลฟ์
เอาเราไม่ใช่แวมไพร์ทำอะไรเหรออ่ะทีนี้แหละเราต้องคุมไฟนะคุมไฟยากหน่อยเราลองตัว demo ดูไหม
ไม่ได้เออได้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 
เฮ้ยมามามา
<coughs> นี่ตัว demo อันนี้ผมว่าไฟแรงไปเพราะว่าเดี๋ยวเกี๊ยวมันจะไหม้แล้วก็ข้างในจะไม่สุกหมูมัน
แล้วจะรู้ได้ไงว่าไฟแรงไฟเบา
หนา นี่ไงเกี๊ยวจะลงไปปุ๊บมันแทบจะไหม้แล้วเกี๊ยวมันสุกง่ายแต่หมูเรามันต้องใช้เวลาเพราะฉะนั้นเราต้องใช้ไฟอ่อนครับผมหน้าโรงเรียนใครมีรูปแบบไหนบ้างมาเคยเห็นแบบไหนหรือว่าแบบปกติสามเหลี่ยมทั่วๆไป
สามเหลี่ยมส่วนมากจะเป็นสามเหลี่ยม
จริงเหรอสามเหลี่ยมแล้วก็มี O มี X มีสี่เหลี่ยมอะไรอย่างงี้ป่ะ
ใช่มันได้กดสูตร จี ที เอ
เอออะไรเนี่ยไข่แม่งทำอันนี้วะดูดิแล้วไม่บีบด้วยแม่งหนาแบบหนาแบบดูดิหนาจัดอะ โอ้โห
แล้วได้เรียนไหมเนี่ยตอนเรียนได้เรียนนะ
โอ้โหดูปริมาณหมูเห็นป่ะ
อันนี้ตะกะ
<laughs> ไอ้นี่ก็น้อยเกินไอ้นี่ก็เยอะไปคิดว่าสุกยังวะเดี๋ยวผมลอง test test ดูก่อนนะดูกันว่าสุกหรือไม่สุกครับผม
อืม
อืมอร่อยเฮ้ยไม่ไม่ไม่
ไม่ต้องมี
อันแรกอันแรกมันเป็น demo อยู่มันยังอาจจะสุกน้อยไปหน่อย
น้อยไปหน่อย
ด้วยความที่อันแรกไฟมันแรงแต่อันต่อๆไปก็ไม่สุกเหมือนเดิม
ก็ไม่สุกไฟไม่แดง
โอเคเยี่ยม โอเคเราก็ทอดอันเสร็จเรียบร้อยแล้วประมาณหนึ่งล้านแปดแสนอันนานมากตกแต่งด้วยใบมะกรูดทักเล็กน้อยเพิ่มความสวยงามสวยจริงหรือเปล่าไม่รู้ไปดูเอาเน่ เน่เรียบร้อยครับผมเกี๊ยวทอดหน้าโรงเรียนสูตรลาบ โอเคครับผมหลังจากที่เราถ่าย insert เสร็จแล้วขั้นตอนต่อไปคืออะไร
กิน
ทิ้ง
โอเค งั้น
หยอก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 กินมาเราลองชิมมือตัวเองอันนี้เนี่ยที่เห็นมันดำๆเนี่ย เฮ้ยเอาจริงว่ะเอาจริงว่ะเป็นไงรสชาติฉ่ำบุ๋ย
กลิ่นลาบมันขึ้นมาพริกมันเยอะ
พริกมันเยอะนะหมูอาจจะเยอะหน่อยตะกี้
ใช่แต่หมูมันไม่ค่อยสุก
หมูไม่ค่อยสุกแป้งเกี๊ยวอาจจะไหม้ๆหน่อยอะไรเนี่ยโอ้โหแล้วกูก็เคิมตาม คือที่เห็นมันดำนี่ไม่นะครับผมไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้ไหม้ไม่ได้ไหม้คือเราต้องทอดให้มันเกรียมหน่อยเพราะว่าเรากลัวหมูด้านในมันจะไม่สุกแต่มันไม่ขมฟังความกรอบของเกี๊ยว อือหือ อือหือกินอย่างมังอือหือ อือ
มีรอบเสียงฟัน
ความอร่อยเนี่ยอยู่ที่รสมือแล้วตอนที่เราปรุงใส่น้ำปลาใส่พริกปริมาณไหนอะไรอย่างเงี้ยเผ็ดกำลังดีมันต้องมีกลิ่นเผ็ดๆหน่อยแล้วก็หอมข้าวคั่วนิดนึงเราก็ไม่คิดจะเรียกคนอื่น
มันกินได้สองแบบขอบนอกแล้วก็จิ้มได้รสชาติของน้ำจิ้มใส่
อ่า อ่า
อ่าแต่แบบกินไส้ในก็แบบ
กินมาไปอีกทีนึงอืม พูดเลยว่าเอาไปขายหน้าโรงเรียนที่ไหนอ่าเกี๊ยวหมดเหรอ
น้ำจิ้มหมดอร่อยที่สุดแล้ว
มาอ่ะต่อมาใช่ไหมเรียกทีมงานด่านฟ้าขึ้นมาให้ชิมก่อนอันนี้เดี๋ยวพี่ป้อนหนึ่งอันเอาไปเรียบร้อยของดีมีน้อยอุ้ยอุ้ยเทม
อืม หอมหอมหอมดี
ม่วงมะอืมพรีเมียม ไง
ใบนี้หอม
ใบนี้หอมไหมใบมะกรูดกินได้กินได้บางคนอาจคิดว่าเอาไว้ตกแต่งเดียวมันสามารถกินได้แล้วมันเพิ่มรสชาติเพิ่มความหอมของน้ำมันมะกรูดเนี่ยโอ้โหเดือดจริง
มาถูกแล้วห้าคน
อย่างเงี้ย โอ้โหอะไรเนี่ยไงแบบไหมคุณเอิร์ฟ
แล้วมันกรอบ
อร่อยไหม
มันหอมใบมะกรูด
อืมอ่ะนี่แล้วผมใครชอบลองเอาไปทำตามเอาไปขายหน้าโรงเรียนก็ได้ผมไม่หวงสูตรเลยไป
เลิศ
adapt รสชาติเราเองอันไหนแพงอันไหนถูกก็ลองไปดูถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้เพลินพุงและกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งได้พลาดคลิปใหม่สำหรับวันนี้ไปเราจะกินเราจะทอดจนกว่ามันจะหมดจานไป
ไปครับ
ไปครับ โอ้ยเฟิร์นอย่ากินเลอะเทอะดิ
<laughs>
เรียบร้อยกินเป็นเด็กเลยอ่า
อืม